ยังไม่ฟื้น ชิเงโอกะ กำปั้นญี่ปุ่นหลังโดนพิษหมัด นักชกปิน หมดสติคาสังเวียน ยังไม่พ้นขีดอันตรายสำหรับกินจิโร่ชิเงโอกะนักชกชาวญี่ปุ่น รองอันดับสี่อดีตแชมป์สหพันธ์มวยนานาชาติ ไอ บี เอฟ รุ่นมินิฟลายเวทที่หมดสติคาสังเวียนเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดกำปั้นชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบห้า ปีที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ในเมืองโอซาก้าได้เข้ารับการผ่าตัดเปิดกระโหลกศีรษะเป็นการด่วน หลังทีมแพทย์ลงความเห็นว่ามีภาวะเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองซีกขวาเฉียบพลัน ทีมแพทย์ออกมาเผยว่าผลการผ่าตัดเป็นไปด้วยดีแต่เจ้าตัวยังคงไม่ได้สติ และขณะนี้อยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิด ในห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งต้องเฝ้าติดตามอาการกันแบบวันต่อวัน สำหรับกินจิโร่ชิเงโอกะได้โอกาสรีแมตช์ชิงแชมป์โลกกับเปโดรทาดูรัน เจ้าของเข็มขัดแชมป์ชาวฟิลิปปินส์ก่อนเป็นฝ่ายแพ้คะแนน หนึ่งต่อสอง เสียง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ อย่างไรก็ตามภายหลังการประกาศคะแนนกำปั้นชาวญี่ปุ่น ผู้แพ้ได้เดินกลับไปที่มุมก่อน นั่งลงบนเก้าอี้ก่อนที่ทีมงานจะสังเกตเห็นว่าเจ้าตัวนั้นหมดสติและไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆก่อนรีบนำตัวหามเปลส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ซึ่งการเจอกันในไฟต์แรกเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านกินจิโร่ชิเงโอกะก็เคยหมดสติแบบนี้มาแล้ว หลังเป็นฝ่ายแพ้ ที เค โอ ให้กับเปโดรทาดูรันจนเสียแชมป์โลก โดยครั้งนั้นได้รับบาดเจ็บกระดูกเบ้าตาขวาแตก และสภาพร่างกายสุดบอบช้ำจนพี่เลี้ยงต้องหามลงเปลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล